พูดเรื่องความยินดีกันก็ได้ยินดีเนี่ย นะ พูดสั้นๆไปก่อนเผื่อใครจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ ถ้าเรารู้สึกว่ามัน จิตวิญญาณมันรู้สึกล้าๆไม่ค่อยมีชีวิตชีวา จิตใจก็ล้าๆไม่ค่อยมีชีวิตชีวา อย่างนี้เป็นต้นนะ ล้าๆไม่ค่อยมีชีวิตชีวา นะ หรือร่างกายก็มันก็ล้าๆไม่ค่อยมีชีวิตชีวาพอใจล้าในกายมันจะล้าไปด้วยนะถ้าใจล้าๆในกายมันจะล้าตามเลยเพราะจิตวิญญาณเป็นประธานของสิ่งทั้งปวง เพราะฉะนั้นถ้ากายมันรู้สึกล้าๆนี่อ่านไปเลยเนี่ยใจมันใจมันล้าๆไปสังเกตเถอะ ใจมันขี้เกียจขี้เกียจใจมันท้อๆล้าๆนะใจมันล้าๆเนี่ยนะมันกายมันก็จะล้าๆตามไปด้วยให้สังเกตนะพอกายล้าๆเนี่ยแท้แท้แท้ที่จริงแล้วเนี่ย มันมาจากใจที่มันล้าๆนั่นแหละ นะ ใจมันล้าๆรู้จักไหม เออมันขี้เกียจขี้เกียจล้าๆไม่ค่อยรู้คุณค่าไม่ค่อยรู้ประโยชน์นั่นนั่นน่ะนั่นน่ะ นะไม่ค่อยสดชื่นไม่ค่อยมีชีวิตชีวามัน มันไม่ห่าวหันมันมันบ่ห่าวหัน นะ รู้จักบ่ห่าวหัน มันบ่ห่าวหัน ห่าวหันรู้จักบ่ห่าวหัน เป็นยังไงห่าวหัน ภาษาภาคกลางเรียกว่าอะไรห่าวหันเนี่ย ฮะ เออกระฉับกระเฉงกระตือรือร้นห่าวหันเนี่ยมันโอ้นะ เอ๊แปลเป็นไทยให้มัน ถูกๆหน่อย ห่าวหัน ฮะ อ่าก็ห้าวหันนั่นแหละ <laughs> มันลืม ห้าวหันมันกระฉับกระเฉงมัน กระตือรือร้นมันมีชีวิตชีวา เอ่อมันอยากทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะยินดีที่จะไปทำสิ่งที่ดีงามเนี่ยเอาเงี้ยนะ เออคือคักคือคักเออมันคือคักคือคักหน่อยนะ โอ้มันห่าวหันมันคือคักคือคักหน่อยนะ กระตือรือร้นกระฉับกระเฉงมีชีวิตชีวานะ มันเป็นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ นะจริงๆก็ภาษา พุทธะก็คือมีฉันทะนั่นแหละ มีฉันทะมีความยินดีเต็มใจพอใจสุขใจนะ นะทำทั้งหลายมีฉันทะเป็นมูล นะมีความยินดีเต็มใจพอใจสุขใจมันคึกคักคึกคักโอ้จะทำอันนี้โอ้เฮโลโลโฮเลเลเอาเอาเอา อยากทำอยากทำอ่ะนะ มันคึกคักคึกคักอ่ะนั่นแหละห่าวหัน มันก็มีด้านชั่วกับด้านดีด้านชั่วเราก็ไม่เอาเนาะเอาด้านดีเอาด้านดี เอาด้านพุทธะ นะ ห่าวหันเนี่ยคึกคักมันมีทั้งด้านชั่วด้านดีทั้งนั้นนะนะ เราเอาด้านดีสิเรื่องอะไรไปเอาด้านชั่วแล้วด้านชั่วมันไม่เข้าท่า ด้านดีๆกิจกรรมการงานดีๆนะหรือว่า ดีไปจะถึงชำระกิเลสทำทั้งงานนอกงานใน งานนอกก็แม่หาวหันหาวหัน นะงานในก็หาวหันหาวหันนะ หาวหัน คึกคัก เออสภาพคึกคักสภาพมีชีวิตชีวาสภาพรู้สึก ดีใจแหละมันยินดีเต็มใจพอใจอ่ะนะดีใจที่จะได้ไปทำน่ะมัน ดีใจ ที่จะได้ไปทำดีใจที่จะได้ล้างกิเลสดีใจที่ได้ทำการงานที่ดี สภาพดีใจ นะมีชีวิตชีวาคึกคักหาวหัน นะฮึกเหิมฮึกเหิมเออ หาวหันนี่มันคือฮึกเหิม หาคำก็ไม่ได้มันฮึกเหิมฮึกเหิมอ่ะนะฮึกเหิมคึกคักนะฮึกเหิมฮึกเหิมหาวหันนี่คือฮึกเหิม หาวหัน ฮึกเหิมมันฮึกเหิมฮึกเหิมโอ้โหดีจังดีจังจะได้ทำอันนี้อันนี้ อันเนี้ย โอ้พอจิตมันฮึกเหิมเป็นไง กายมันจะฮึกเหิมตามเลยนะมันจะโอ้โหรู้สึกกระปรี้กระเป๋า กระฉับกระเฉงมันจะมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีเลย นี่จิตกับกายเนี่ยมันไปด้วยกันนะ แต่ถ้ารู้สึกว่ากายล้าๆนี่เป็นตัวแต่มันมาจากจิตมันล้าๆมันไม่ฮึกเหิม มันไม่ฮึกเหิม นะ นี่ไม่ต้องจะมาฟังธรรมนี่ถ้าไม่ฮึกเหิมที่จะมาเนี่ยก็มาแบบสังกตายมานะมาอย่างนั้นนะมาแบบตามหน้าที่ไม่มาเดี๋ยวเขาจะว่า ไม่มาก็รู้สึกจะไม่ค่อยดี <laughs> ไม่ค่อยดีแบบ แบบมันก็ลาลานะมันก็ไม่ค่อยสดชื่น หรือไปทำอะไรอะไรกันแล้วแต่นะนะถ้ามันแน่มันฮึกเหิมมันมีชีวิตชีวาที่จะได้ ฟังธรรมที่จะได้ไปทำการงานที่ดีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ มันชีวิตมันต้องให้ได้อย่างเงี้ย มันเป็นวิบากดีนะเป็นท้าวถ้าคิดแบบนี้ท้าวสักกะเทวราชจะสร้างผลดีให้ทันทีเลยสร้างอะไรโอ้สร้างความสดชื่นกระปี้กระเป๋าความฮึกเหิมความสดชื่นกระปี้กระเป๋าเนี่ยจะสร้างให้ทันทีเลยนะ สร้างให้ทันทีเลย <coughs> นี่แหละก็สร้างผลให้อย่างยอดเยี่ยมเลยทันทีเลย อย่างนี้เป็นต้น นะ เออเราน่าจะ สั่งสมท้าวสักกะเทวราชแบบนี้นะ แบบยินดียินดีเนี่ยอย่าเผลอ พ่อครูถึงบอกอย่าเผลอใจอย่าห่างใจบางทีคนเรามันเผลอเรื่อยเลยนะ ยิ่งอากาศร้อนๆเนี่ยมันมันจะฮึกเหิมไหมส่วนใหญ่เฮ้ยหรอกนะไม่หรอกนะอาจารย์อย่าเพิ่งวอมาเลยนะมันกำลังร้อนอยู่เลยนะ กำลังนอนดีๆเลยเด้อสาธุอาจารย์อย่าเพิ่งวอมาเวลานี้ <laughs> กำลังกินข้าวอิ่มใหม่ๆอากาศก็ร้อนๆโอ้กำลัง ขอนอนกันดีกว่านะสาธุจะเพิ่งวอมาเลยใครจะบำเพ็ญเชิญเด้ออย่างเงี้ยนะเออก็สาธุจะเพิ่งได้ยินเสียงนี้เลยนะ <laughs> อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ <laughs> ส่วนผู้ที่มีปัญญาก็ยินดีตอนจังหวะพักก็ยินดีพักไม่มีปัญหาเอ้าจะมาเมื่อไหร่ก็ยินดีนะยินดีนะฮึกเหิมฮึกเหิมยินดีที่ได้ไปทำสิ่งที่ดีตอนไหนก็ตอนนั้น ยินดีเต็มใจพอใจฮึกเหิมฮึกเหิม ร้อนๆก็ดีนะไปทำตั้งตนอยู่บนความลำบากกุศลธรรมเจริญยิ่งโอ้โหกุศลยิ่งมาก ท้าวสักกะเทวราชยิ่งมากโอ้โหดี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  นะ อย่างนี้เป็นต้นนะโอ้โหไปทำสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์โอ้ ไป ทำถนนไป ก็จะได้ใช้ถนน ไป ทำพืชผักก็จะได้กินพืชผัก อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะไปทำอะไรอะไรก็จะได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นโอ้เราก็ได้ใช้คนอื่นก็ได้ใช้โอ้ดีดีดีเป็นประโยชน์สร้างสรรค์ เป็นวิบากดีซ้อนเข้าไปอีกเป็นท้าวสักกะเทวราชซ้อนเข้าไปอีกโอ้ดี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  นะพยายามสร้างความ สดชื่นความยินดีความฮึกเหิมฮึกเหิมนี่หาวหันหาวหัน นะ หาวหันฮึกเหิม นะพยายามสร้างความฮึกเหิมให้กับชีวิตนะมันจะมันจะเป็นอย่างนั้นนะมันจะโอ้ยมันจะทำให้ร่างกายแข็งแรงอายุยืนนะ มันจะทำให้ร่างกายแข็งแรงอายุยืน มันเป็นอย่างนั้น พระพุทธเจ้าตรัสเลยอิทธิบาทนี่จะ อิทธิบาทนี่อาจารย์พยายามอธิบายอิทธิบาทสี่วันนี้จริงๆตั้งใจจะอธิบายอิทธิบาทนั่นแหละ นะเพราะบางทีชีวิตจะเพลินเพลิน จะเพลินเพลินไปเราก็มีเป็นคราวๆเหมือนกันนะแต่พอไปสักระยะหนึ่งก็ชักลืมลืมลืมธรรมะไป สติมันลืมลืมไปทั้งๆที่เออมันรู้สึกร่างกายมันล้ามาพอสมควร ร่างกายก็ล้าๆแล้วจิตใจก็ล้าๆแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ไปตรวจดูแล้วก็รู้สึกเออเราไม่ค่อยฮึกเหิมเท่าไหร่ ตรวจดูแล้วมันไม่ค่อยฮึกเหิมเท่าไหร่ อย่างเงี้ยแสดงว่า ปฏิบัติธรรมได้ สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ มันไม่สมบูรณ์มันไม่สมบูรณ์มันไม่ค่อยฮึกเหิมเท่าไหร่ นั่นแหละมันไม่ค่อยสมบูรณ์จิตใจมันไม่ค่อยสมบูรณ์ มันมาจากจิตจิตที่มันไม่สมบูรณ์บางทีมันเพ้อเผลอเพลินเพลินเหมือนกันนะมัน เงาเงาไปขี้เกียจขี้เกียจไปรู้แล้วนะไปทำงานอย่างงานเดิมๆนี่แหละ งานนั้นงานนี้ นะอากาศก็ร้อนๆโอ้ยเหนื่อยก็เหนื่อย นะ วันนี้ก็รู้สึกจะไปกินพิษมาด้วยนะ นะโอ้ยพิษก็เล่นงานโอ้ยเหนื่อยก็เหนื่อย อากาศก็ร้อนพิษก็เล่นงานถอนพิษก็ยังไม่ได้ทำ จะไปทำก็ขี้เกียจขี้เกียจไงไม่รู้นะ อ่าจะไปฮึกเหิมถอนพิษก็ยังไม่ฮึกเหิมเลยนะ ฮึกเหิมแต่จะนอนอย่างเดียวนะ มันไม่ได้อยากนอนอยากพักอย่างเดียวนะมันไม่อยากทำอย่างอื่น นะ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะ มันก็เป็นอย่างนั้นหรือเผลอๆจะไปทำไอ้เรื่องไร้สาระ ไอ้เรื่องไร้สาระฮึกเหิมเชียว แต่เรื่องมีสาระไม่ค่อยจะฮึกเหิมเท่าไหร่ นะพอบอกจะพาไปกินพิษแล้วก็ฮึกเหิมเชียวโอ้โหเดือนละครั้งเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึง พออย่างนี้แล้วก็ฮึกเหิมเชียวโอ้โหนะเส้นเส้น เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นบะหมี่เอ้ยเมื่อไหร่จะครบหนึ่งเดือนขนม นะขนมนั้นขนมนี้กับข้าวปรุงมากๆหน่อยนะรสแซ่บๆหลายแซ่บหลายแซ่บหลาย ฮึกเหิมเชียวอย่างเงี้ย <laughs> แต่พอบอกจะกินอาหารสุขภาพหมดแรง <laughs> นะ จะพาไปทำความดีหมดแรง แต่จริงๆเราก็ฮึกเหิมได้นะนะถ้าเราฮึกเหิมอย่างถูกต้องนะอ้าจะไปกินพิษกินเส้นดูไปอะไรดูไปเช็ควิมุตติดูก็ฮึกเหิมได้ไม่มีปัญหาหรอกนะฮึกเหิมแบบถูกพุทธะเออจะได้รู้เป็นยังไงอะไรเป็นยังไงนะจะเป็นพิษไม่เป็นพิษจะได้รู้สู้ได้สู้ไม่ได้นะ จะได้รู้ว่าเราสู้ได้สู้ไม่ได้นะจะได้รู้ว่าเราสบายใจไหมแม้ไม่กินไม่เสพ หรือสบายใจไหมแม้เรากินเราเสพนะแม้เรากินเราใช้สบายใจไหม นะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ จะใช้เพื่ออะไรจะใช้เพื่อ เช็ควิมุตติจะใช้เพื่อ นะเป็นวัคซีนจะใช้เพื่อเชื่อมจิตวิญญาณคนนั้นคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้ โดยเหตุนั้นเหตุนี้ หรือจะไม่ใช้นะ เรายังยินดีได้ไหมฮึกเหิมได้ไหมเบิกบานแจ่มใสได้ไหม คนเราเนี่ยนั้น โอ้สภาพฮึกเหิมสภาพเบิกบานแจ่มใสสภาพยินดีพอใจเต็มใจเนี่ยเป็นสภาพที่ดีที่สุดในโลกนะ แต่ฮึกเหิมให้มันถูกพุทธะ ห้าวหัน ฮึกเหิม ให้มันถูกพุทธะ ห้าวหันห้าวหัน <laughs> ให้มันถูกพุทธะเท่านั้นแหละนะเรื่องไหนก็ได้ไปทำงานก็มัน มีชีวิตชีวา นะ นี่อย่าลืมความยินดีฉันทะความยินดี สำคัญมากๆเลยนะความยินดีนี่ นะเดี๋ยวเราไปในจักรวรรดิสูตรกันเนาะพระพุทธเจ้าตรัสถึงความยินดีว่า นะ <coughs> ความอิทธิบาทนี่แหละนะอิทธิบาทนี่ เป็นพลังสำคัญของชีวิตนะอย่าลืมอิทธิบาท ลืมอะไรก็ลืมได้อย่าลืมอิทธิบาทจำไว้ ลืมอะไรก็ลืมได้อย่าลืมอิทธิบาทอย่าลืม ฉันทะความฮึกเหิมห้าวหัน ในการทำสิ่งใดสิ่งใดที่ชีวิตมันจะต้องทำในคราวนั้นจะชอบไม่ชอบก็ตาม จะชอบไม่ชอบก็ตามชอบให้หมดเลยถ้ามันต้องทำในสิ่งนั้น ในสิ่งที่ดีนั่นแหละ ไม่ใช่สิ่งที่ชั่วในสิ่งที่ดีนั้นสิ่งที่เป็นประโยชน์นั้น นะในสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ นะเราต้องฮึกเหิมฮึกเหิม สิ่งใดดีสิ่งใดมีประโยชน์ฮึกเหิมเข้าไป แม้แต่เราถูกบังคับให้ทำในสิ่งที่ไม่ดีเรายัง ยินดีที่ได้ชดใช้วิบาก ยินดีที่ ชดใช้วิบากไป ยินดีใช้เวรใช้กรรมแสดงว่าไปบังคับใครทำมาก่อนแล้วมันเลี่ยงไม่ออกเลี่ยงไม่ออกเราไม่ได้ยินดีทำสิ่งชั่วนั้นนะแต่เราสามารถยินดีได้เหมือนกันนะ ยินดีในการทำสิ่งชั่ว มันดีไหมไม่ดีเป็นบาปเราก็อย่าไปยินดีในการทำสิ่งชั่วสิเรายินดีที่ได้ชดใช้วิบากยินดีที่ได้ถูกบังคับ ยินดีที่ได้ถูกบังคับ เพราะเราไปบังคับคนอื่นมาเราก็ยินดีในการชดใช้วิบากไง นะ ยินดีในการชดใช้วิบาก อืม นะยินดีในการชดใช้วิบาก นะ อย่างนี้เป็นต้นนะ ยินดีในการเออดีดีนะถูกบังคับไม่ดีเหมือนกัน นะผมไปบังคับคนอื่นมาก็ยินดี ยินดีรับวิบากกันแหละเออยินดีที่ถูกบังคับ ยินดีรับวิบากนะจะได้หมดวิบาก ถูกบังคับถูกบังคับยินดียินดียินดีจะได้หมดวิบากถูกบังคับเท่าไหร่เป็นไงหมดวิบากเท่านั้นเท่านั้นถูกบังคับเท่าไหร่เออหมดวิบากเท่านั้นเท่านั้นดีจังเลยโอ้ลายหมดอีกแล้วลายหมดอีกแล้วนะยินดีชดใช้เลย นะเราจะไปยินดีในการทำชั่วแม้เราถูกบังคับให้ทำชั่วเนี่ยแต่เราสามารถทำใจที่เราเป็นกุศลได้นะ ถูกบังคับให้ทำชั่วแล้วต้องทำชั่วด้วยต้องทำไม่ดีด้วยเพราะถูกบังคับ มันถูกบังคับอ่ะเราไม่ได้อยากทำอ่ะ ยินดีที่เราไม่ได้อยากทำเราก็รู้เราก็ยินดีได้ยินดีที่เราไม่ได้อยากทำ นะแล้วก็ยินดีในการชดใช้ เรารู้ว่าเราไม่ได้ติดแล้วชั่วอันนี้เราไม่ได้ติดแล้วไม่ได้อยากเสพไม่ได้อยากทำอันนี้แล้ว แต่เรายินดีในการชดใช้วิบากได้ยินดีในการถูกบังคับ ยินดีในการชดใช้วิบากได้ วิบากก็หมดไปหมดไปหมดไปไม่มีวิบากร้ายเลยอ้าวรับแล้วก็หมดไปรับแล้วก็หมดไป นะหมดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอย่างนี้เป็นต้น แม้แม้กันนั้นเลยไม่ต้องพูดถึงเลยว่ายินดีในการทำดี ใช่ไหม ยินดีในการทำดีเนี่ยยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยโอ้นี่ยินดีในการ นะทำในสิ่งที่ดีจริงๆเรายินดีในการชดใช้วิบากนี่มันก็เป็นการทำดีอย่างหนึ่ง หรือการทำดีตรงๆเลยนะการทำดีตรงๆเลย เราก็ยินดีในการทำดี นะยินดีในการทำสิ่งที่ดีตรงๆเลย นะยินดีในการชำระกิเลสยินดีในการทำการงานที่ดีงามที่เป็นประโยชน์ ก็ยินดีตรงๆเลยอันนี้ก็ยิ่งดีละแข็งแรงอายุยืนละมีชีวิตชีวาเลยละ นะ